สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่เกม NFT ที่ชื่อว่า FruttiDino ครับ หรือเจ้าไดโนเสาร์ผลไม้นั่นเอง ที่จากข้อมูล roadmap เกมกว่าจะเปิดจริงๆ ก็กลางปีหน้าเลยนะ แต่วันนี้ครับเรามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวเกี่ยวกับตัว chain ของเกม กลุ่มผู้เล่นประเทศต่างๆ และก็การสัมภาษณ์ของผู้ออกแบบตัวละครด้วยครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ก่อนอื่นเลยครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปอัปเดตข้อมูล FruttiDino เฉยๆครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสอนเรื่องเกม NFT นะ ใครสนใจสามารถติดตามดูรายละเอียดได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ เกม FruttiDino เป็นอีกเกมหนึ่งที่เรียกว่าน่ารักสดใสครับ และเป็นที่จับตามองส่วนตัวของผมนะ เรียกว่ากาวเอาไว้ก็ได้เนาะ ซึ่งเนื่องจากรายละเอียดตัวเกมนะครับใน White Paper เนี่ยค่อนข้างละเอียดแล้วก็น่ารักนะ อีกแง่หนึ่งครับเป็นเกมจากผู้พัฒนาทางเกาหลีครับ เคยทำรีวิวไปแล้วในรายละเอียดของตัวเกม แต่ก็นานอยู่เหมือนกันนะครับ ใครสนใจสามารถติดตามไปดูย้อนหลังได้เนาะ ในตัวเกมครับเรียกว่าณปัจจุบันยังเป็นเฟสที่เริ่มต้นอยู่ครับ ปัจจุบันมีการเปิดเผยอัปเดตเกี่ยวกับหน้าตาของทีมผู้พัฒนาเรียบร้อยนะครับใน White Paper ของเกมครับ เรียกว่าเปิดหน้าจริงกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปดูประวัติของแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ผมบอกเลยเนาะ ย้อนมาดูใน roadmap ของตัวเกมบ้างครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน เขาก็เตรียมที่จะออกขาย NFT มานะ แต่ตอนนี้ข่าวว่าจะเลื่อนไปเล็กน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาช่วงไหนของเดือนละอาจจะไปอีกทีก็อาจต้นเดือนหน้าเลยก็ได้เนาะในธันวาคมนะครับ แต่เอาเป็นว่าในสรุปว่าช่วงปลายปีนี้จะมีการขายเหรียญครับรอบที่ 2 หลังจากที่ทำการขายเหรียญไปแล้วในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ แล้วก็จะมีการขาย NFT ต่างๆ รวมไปถึงแพลตฟอร์มที่ตัวเกมจะออกมาเองด้วยครับ เพราะเกมนี้เขาเล็งไปถึงการใช้ wallet ของตัวเขาเองนะ ที่จะเป็นฟังก์ชันคล้ายๆกับ Off-chain นั่นแหละครับ เพื่อทำให้เป็นการลดค่าแก๊สในการเล่นไปในตัวฮะ แต่เรื่อง chain ของตัวเกมเนี่ยหลักๆในคลิปก่อนผมแจ้งว่าเกมอยู่ใน chain ของ Ethereum ใช่ไหมครับ ตัวนี้มีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปอัปเดตกันอีกทีเนาะ ในช่วงต้นปีหน้าครับ เราก็น่าจะเห็นระบบอะไรต่างๆ มากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบในการออก chain ของตัวเอง Wallet ของตัวเอง กิจกรรม AirDrop ต่างๆครับ แล้วก็การโปรโมทที่ชัดเจนมากกว่านี้ จนเกมไปออกในช่วงกลางปีฮะ ใน Twitter ของเกม FruttiDino นะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่เพียง 700 คนเท่านั้นนะ เรียกได้ว่าในขั้นตอนการทำการตลาดยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับ แล้วก็คอมมูแต่ละประเทศมีการขยายตัวอยู่บ้างนะครับ ใครที่เข้ามาในช่วงเดือนที่แล้วนะครับ จะได้เห็นว่ากลุ่ม Telegram กลุ่มหลักของเขามีคนอยู่แค่ราวๆ 100 คนเท่านั้นครับ แต่พอเมื่อเริ่มเปิดการขายเหรียญในล็อตแรกครับ ปัจจุบันจำนวนคนเนี่ยมีถึง 3,000 กว่าคนครับ ถือว่าขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะ แล้วก็กลุ่ม Telegram ฟิลิปปินส์ครับมีแล้วนะ มีคนอยู่ 500 คนครับ แล้วก็กลุ่มอินโดมี 648 คนครับ เรียกว่าค่อยๆเพิ่มทีละนิดจากเดือนก่อนเนาะ อัปเดตจากข้อมูลตัวเกมครับ ยังไม่ได้ออกมาในรูปแบบของลักษณะการเล่นมากนักนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ข้อมูลของเขาก็มีอยู่ใน white paper อยู่แล้วครับ แต่วันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าเขาออกตัวน้องแองเจล่ามานะ ซึ่งเป็นเหมือนกับผลไม้รวมนะครับ เป็นพนักงานต้อนรับที่จะมาคอยเล่าเรื่องราวต่างๆของตัวเกมครับ ก็เป็นตัวแทนทีมงานนั่นแหละฮะ เพราะถ้าเราไปดูหน้าตาจริงๆของทางทีมงาน ก็เป็นผู้ชายทั้งหมดนะครับ ประเด็นอีกส่วนหนึ่งครับที่สำคัญเลยก็คือว่าตัวเกมเตรียมจะเปิดใช้ chain ของ BSC ครับ หรือว่า Binance Smart Chain เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ครับ อย่างที่บอกนะว่าตอนแรกครับเกมอยู่บน chain ของ Ethereum ถ้าคุณจะไปซื้ออะไรก็ต้องใช้ ETH ใช่ไหมครับ ซึ่งราคามันแพง ปัจจัยหลักๆก็คือค่าแก๊สแพงด้วยครับ ที่มีหลายๆคนบ่นรวมไปถึงผมด้วยนะ แต่สำหรับใครที่ซื้อเหรียญรอบแรกไปแล้วครับ ทางทีมผู้พัฒนาก็ได้ชดเชยไปในรูปแบบของเหรียญในเกมให้ครับ เรียกได้ว่าไม่เสียหายมากสักเท่าไหร่เนาะ ในตอนนี้ครับเกมจะเตรียมใช้งานของ chain BSC เนื่องจากค่าแก๊สถูก มีคนใช้งานค่อนข้างเยอะ ก่อนที่จะเอาเข้าไปใน wallet ของเขา หรือกระเป๋าที่เป็นตัว chain ของ FruttiDino เองครับ ตรงนี้แม้จะแอบเสียดายนะว่าที่จ่ายค่าแก๊สแพงไปในตอนแรก แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันครับ ที่จะสามารถเพิ่มจำนวนผู้เล่นได้ในอนาคตครับ ก็ต้องลองมาดูกันอีกทีครับว่าตัว wallet ของเกมเองจะทำหน้าที่แล้วก็เป็นอย่างไรบ้างที่จะเชื่อมต่อ chain ทุก chain เข้าด้วยกันครับ ส่วนสุดท้ายมีการอัปเดตเกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ของผู้ออกแบบตัวละคร หรือว่าน้องฟรุตตี้ภายในเกมครับ ก็คือคุณคุงจุงลีนะครับ เขาเป็นคนออกแบบ character ต่างๆฮะที่มีนามปากกาว่า Blue Shark มาก่อนเนาะ เริ่มทำงานในสายงานออกแบบมาตั้งแต่ปี 2015 ครับ แล้วก็ทั้ง Blue Shark แล้วก็ OPGG ด้วยนะ เรียกว่าตัวละครที่เขาออกแบบเนี่ยมีสไตล์ที่น่ารักสดใสนะครับ ก็เหมาะกับการมาออกแบบเจ้า FruttiDino ละ แล้วเขาก็ได้รับการทาบทามมาให้ออกแบบโปรเจกต์นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาออกแบบไปแล้วทั้งหมด 10 ตัวละครเนาะ อย่างในรูปนี้นะครับ นี่เขาออกแบบน้องกล้วยเนาะ ก็จะมีหัวเป็นกล้วยเนี่ยแหละครับ เรียกได้ว่าแต่ละตัวมีความแตกต่าง แล้วก็ลักษณะเฉพาะทางที่โดดเด่นไม่เหมือนใครเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คืออัปเดตของเจ้า FruttiDino นะครับ สรุปกันอีกที ใครที่รอซื้อเหรียญตอนนี้นะ ต้องรอประกาศกันอีกทีนะครับ รวมไปถึงการขายตัวละครด้วยล่ะ ผมคิดว่าเขาน่าจะไปจัดการเรื่อง chain ของ BSC อยู่นะครับ เพื่อให้ผู้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงเกมได้ง่ายครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันเนาะ ย้ำกันอีกทีนะครับ เกมเปิดในปีหน้า แต่อีเวนต์ปลายปีทั้งการซื้อเหรียญตัวละครกำลังจะมานะ ใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปกลุ่ม Telegram ของ FruttiDino ประเทศไทยได้นะครับ สามารถไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมแล้วก็ไปกาวไปด้วยกันเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ